สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งสาระดีๆมาบอกพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับ รถพี่ๆคนไหนนะครับที่ มีไฟรถเครื่องโชว์นะครับผมแล้ว มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือว่านะครับผม ไฟที่หน้าจอ นะครับผม ไฟที่หน้าจอเรือนไมล์ของพี่ๆนะครับผม ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับผมแล้วก็ ไฟ นะครับหน้าจอเรือนไมล์รีนะครับไม่ได้สว่างเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ มันเกิดจากอะไรบ้างนะครับผม ถ้าในกรณีที่เรานะครับ สแกนดูโค้ดแล้วนะครับผมมันมีโค้ด โชว์มานะครับผม โชว์มานะครับโค้ดนะครับ P1261 จำไว้นะครับผม ถ้ารถพี่ๆคนไหนนะครับที่ มีไฟรถเครื่องโชว์สแกนดูโค้ดแล้วได้P1261 ใน Isuzu D-Max นะครับปี 0506 หรือว่าเชฟตา2ชั้นนะครับผม ที่เป็นกล่อง เป็นกล่องปลักหน้านะครับผมเป็นกล่องปลักหน้าอย่างนี้นะครับผมมานี้ เป็น GM นะครับ GM ก็คือ Chevrolet นะครับผม แต่มันก็ใช้ใน Isuzu ปี 0506 ได้นะครับผมกล่องนี้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องแปลงนะครับผม แต่ถ้าเป็นปี 07 ต้องแปลงนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าแปลงตรงไหนนะครับผม ทีนี้นะครับถ้ารถพี่ๆคนไหนนะครับแล้วมันขึ้นไฟรถเครื่องโชว์หน้าจอ เรือนไมล์มันดับหรือมันไม่ติดหรือมันรีนะครับผม แล้วสแกนได้โค้ด P1261 นะครับผมใน Isuzu D-Max ปี 0506 นะครับผมหรือว่าเชฟตา2ชั้นนะครับผม ก็โค้ดนี้เกี่ยวกับกล่อง ECU โดยตรงเลยนะครับผม ถ้าแก้จุดไหนแล้วไม่หายนะครับมันก็จะเป็นที่กล่อง ECU นะครับผม ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูนะครับว่า 1 กล่อง ECU นะครับผมสายไฟมันมีสายไฟช็อตตรงไหนหรือเปล่านะครับผม ที่มีการโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับส่วนกล่องนี้ เห็นไหมครับขาวๆไม่รู้มีอะไรนะครับผม ข้างบนไม่มีนะครับมีข้างล่าง นะครับผมน้ำเข้านะครับน้ำเข้านะครับผม น้ำเข้าเรียบร้อยเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวนี้ระเบิดไปเลยนะครับผม แผ่นตรงนี้ก็ระเบิดนะครับระเบิดขึ้น ตัวนี้เสียนะครับผม ที่ผมเช็คแล้วนะครับตัวนี้เสียไปหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็เสียไปหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็ระเบิดหายไปเลยนะครับตรงนี้ นะครับกล่องนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะผมเพราะว่าอะไรนะครับ <laughs> ไม่รู้จะไปหาจากไหนนะครับผม ถ้ามีอะไรก็น่าจะพอได้นะครับผมแต่อะไรไม่รู้ไปหาจากไหนนะครับผม ก็ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ใช้ Isuzu D-Max ปี 0506 นะครับผมก็ดูคลิปนี้ไว้เพื่อจะมีประโยชน์ในการซ่อมนะครับจะได้ซ่อมถูกจุดนะครับผมจะได้ซ่อม แบบตรงจุดนะครับผมไม่ต้องไป ซื้อเซนเซอร์ต่างๆนานานะครับผม P06 ไอ้ไม่ใช่ P1261 นะครับเป็นกล่อง ECU โดยตรงนะครับผม เป็นกล่อง ECU โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใดๆนะครับที่โชว์โค้ดนี้ขึ้นมาระวังเลยนะครับผม ไอ้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมและโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับผม สุดท้ายนะครับ ลองเอากล่อง ECU มาสลับกันดูก่อนที่จะสลับกล่อง ECU นะครับแนะนำให้ไป ทำการแกะดูสายไฟก่อนนะครับว่ามันขาดมันช็อตกันตรงไหนหรือเปล่านะครับผม มันขาดมันช็อตมันโดนกันอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ ต้องแกะดูก่อนนะครับผมหรือว่านะครับผม ถ้าใครพอมีความสามารถอยู่นะครับ ก็คือมีความรู้พื้นฐานนะครับก็ลองแกะดูกล่อง ECU ดูนะครับว่า กล่อง ECU ของเรานะครับน้ำมันเข้าหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมมาล้างรถบ่อยๆนะครับ <laughs> ลืมคลุมนะครับลืมคลุมเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็เคยได้ยินไหมครับว่า ล้างรถเสร็จแล้วนะครับ กล่องช็อตพังนะครับก็มีนะครับผมก็มีนะครับผม เคยได้ยินอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ <laughs> ล้างรถครับโอ้ไฟโชว์เลยนะครับผม ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ เพราะว่าน้ำเข้านะครับ มันแง้งออกนะครับผมน้ำมันเข้า สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เก่งแล้วก็ผ่านนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ใช้รถ Isuzu นะครับปี 0506 นะครับผมก็ ดูคลิปนี้ก็คิดว่าจะได้ สาระ จะได้ความรู้ไปเต็มๆนะครับผม P1261 Isuzu D-Max ปี 0506 หรือว่าเชฟตา2ชั้น ก็จะเป็นที่กล่อง ECU นะครับผม ก็ลองแกะดูนะครับ ลองแกะดูนะครับ ถ้าโชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับ ให้พึงระวังเลยนะครับผม 1 กล่อง ECU แน่นอนนะครับผม ฟันธง 100% เลยนะครับผม P1261 ก็คือกล่อง ECU นะครับผม ถ้าพี่คนไหนนะครับที่แบบ โชว์โค้ดนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ ตอนแรกนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะซ่อมเองเป็นนะครับ 1 เวลาเราสแกนเจอโค้ดให้เรา เขียนไว้นะครับ ว่ามันโชว์โค้ดไหนขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็ให้เราทำการลบแล้วสตาร์ทรถดูใหม่นะครับผม ถ้ามันยังโชว์โค้ดเดิมขึ้นมานะครับผมแล้วรถสตาร์ทไม่ได้ หรือโชว์โค้ดเดิมขึ้นมาแต่รถสตาร์ทติดนะครับ ให้เราไปแก้ จุดนั้นนะครับผมให้เราไปแก้จุดนั้น ถ้าเรารู้นะ ถ้าเรารู้เราก็ต้องไปได้แก้จุดนั้นนะครับผม มันถึงจะถูก ไม่ใช่ไปไล่เปลี่ยนตะพึดตะพือโอ้โห อันนี้ผมก็มาทำคลิปเพื่อให้พี่ๆดูแล้วนะครับ เอาไปทำการซ่อมเองนะครับผม <laughs> เพื่อที่จะกระชับพื้นที่นะครับ ไม่ต้องไปหาถามนู่นถามนี่นะครับผมก็นี่นะครับ ดูคลิปนี้รู้เลยนะครับผม ของแท้แน่นอนคลิปนี้ กล่อง ECU อันนี้ผมก็เดี๋ยว อันนี้คือยังไม่ได้ซ่อมหรือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็ ต้องรอดูอะไรก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้ตัวไหน มันกลับบ้านเก่าบ้างนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับนี่ ก็น่าจะไปแล้วนะ อันนี้คือดูด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือ ยังไม่ได้วัดอะไรนะครับ เพราะว่าความรู้ผมก็ ไม่ค่อยมีนะครับ ในการ ว่าผมไม่ได้เรียนเล็กเนาะ ผมไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์ ผมก็เลยไม่มีความรู้ ในด้านการเช็คการวัดนะครับ พวกIC หรือพวก ชิปต่างๆนะครับผมไม่ค่อยมีความรู้ ไม่มีความรู้เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีความรู้ ไม่มีความรู้ในการวัดเลยพวกนี้นะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เรียนมานะครับ ผมไม่ได้เรียนเล็กมา แต่ก็ ไม่รู้ว่าอะไรมันเสียหรือไม่เสียนะครับ มันก็เลยดูไม่ได้นะครับ ต้องเอาอีกกล่องหนึ่งมาเทียบกันดูนะครับ ผมก็ว่าจะไปหาซื้ออีกกล่องหนึ่งมานะครับผม ไปหาดูนะครับ แล้วก็แกะแล้วก็มาวัดเทียบกันเลยนะครับ ว่าไอ้จุดไหนมันแตกต่างกันนะครับ มันวัดแล้วมันแตกต่างกัน ก็คือมันน่าจะเสีย เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ในด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะบอกตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้มีความรู้ในด้านอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็แค่แกะฝามาดู ว่าข้างในแม่งมีอะไรบ้างสุดท้าย <laughs> ระเบิดไปเลยนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับผม P1261 นะครับ กล่อง ECU นะครับ ไม่ต้องไปหาจุดไหนเลยนะครับผมถ้าพี่ๆนะครับ ดูสายไฟเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับผมให้ดูกล่อง ECU ก่อน เวลาซ่อมรถนะครับผมถ้ามีกล่อง ECU แบบ2ตัวโอ้โคตรสบายเลยนะครับผมแบบว่า มันจะกระชับ พื้นที่นะครับพื้นที่ในการหาจุดเสียได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าเป็นไอ้โค้ดแปลกๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดแบบตรงๆมันเลยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับผมอันนั้นก็ ไปเปลี่ยนนะครับ ก็ไปเช็คไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเช็คเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะครับผม ไอ้มันไม่หายเนี่ยไอ้โหไอ้นี่ต้องคำนึงแล้วนะครับผม ก็อย่างน้อยนะครับ1นะครับ พวกฟิวส์รีเลย์นะครับ พวกฟิวส์พวกรีเลย์พวกสายไฟอย่างเงี้ยเราต้องเช็คนะครับว่า มัน ไม่ขาดนะครับ สายไฟไม่ขาดนะครับฟิวส์ ไม่ขาดนะครับรีเลย์ก็รีเลย์ทำงานปกตินะครับ เราต้องเช็คอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าไอ้พวกนี้นะครับ มันปกติไม่มีการช็อตไม่มีการขาดโดนกันหรืออะไรนะครับผมก็นี่แหละครับผม ถ้าเปลี่ยนอะไรแต่ อะไรก็ต้องดูด้วยนะครับผม <laughs> ไม่เอาอะไรเสียมาใส่โอ้ยมันก็ไม่ติดแล้วครับรถ มันต้องดูหมดนะครับผมใครที่จะซ่อมรถเองได้นะครับผมความรู้พื้นฐานมันต้องมีนะครับผม ไม่ใช่ว่างูปลาปลาไปทำไม่ได้นะครับไม่แนะนำเลยนะครับผมเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมานี่โอ้โห บอกเลยนะครับผม <laughs> ไอ้ดูคลิปอะดูได้นะครับผมลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวก็จะ รู้ซึ้งนะครับผม ก็อันนี้ผมก็เอามาฝากนะครับคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับก็ ลองไปดูนะครับผม ส่วนโค้ดนี้นะครับไม่ค่อยมีขึ้นมานะครับ แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับไอ้โค้ดนี้นะครับผม แต่ผมไปเจออยู่มีอยู่คันหนึ่งนะครับที่ผมไปซ่อมให้ รอบนั้นนะครับผมมันมีโค้ดนี้ขึ้นมานะครับแต่สแกนลบแล้วมันหายนะครับมันไม่ได้ขึ้นมานะครับรถก็ขับได้ปกตินะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นเพ่ออะไรนะครับผม IP1261 นะครับ ผมเคย ไปซ่อมแล้วรอบหนึ่งนะครับ มีรถพี่อยู่คันหนึ่งที่อยู่กรุงเทพนะครับผม ก็ไปสแกนดูก็ปรากฏว่านะครับ มันก็ที่แรกนะครับ ผมก็จะจดโค้ดไว้นะครับ เราก็สแกนดู สแกนลบโค้ดดู ปรากฏว่ามันหายครับ แต่ถ้าเราสแกนลบโค้ดแล้วมันไม่หาย แต่ P1261 นะครับผม มันจะหายนะครับ เวลาเราลบโค้ดปุ๊บมันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับผม ก็ไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารของกล่องหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มันก็ต้องเช็คดูนะครับ แต่ที่แน่ๆคือนะครับ ไอโค้ดแปลกๆนี่มันเป็นกับกล่อง ECU โดยตรงเลยนะครับ ถ้าเท่าที่ผมนะครับ เช็ค test มานะครับผมคือ โค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นอกเหนือจากเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนมากมันจะ ยิงตรงมาที่กล่อง ECU นะครับ เท่าที่ผม test มานะครับ เท่าที่ผมแกะ test ดูอะไรทุกอย่าง นะครับ ก็ ผมก็พอรู้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่สงสัยก็สอบถามมาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่เก็บ ไม่กัก <laughs> ไม่เก็บไม่กักความรู้ไว้นะครับ เก็บกักความรู้ไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม ฉะนั้นผมก็จะเผยแพร่นะครับผม ตราบใดที่ผมรู้ ส่วนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม